It's the new Premier League season. You gotta be ready. This is new faces, latest drip.
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ไม่ควรรับชม จัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับเทพไม้สายเต็ง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 11 เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ ระหว่างทัพสิงห์บลูเชลซี เปิดบ้านต้อนรับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล แข่งขันกันวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย เจ้าบ้านเชลซีนั้นตอนนี้แข่งขันไปแล้ว 10 นัดครับ มี 18 คะแนนอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง คาดการรายชื่อ 11 ตัวจริงในเกมนี้มาเรสกาน่าจะส่งชุดตัวหลักๆเดิมๆลงเล่นครับ แผนก็น่าจะเป็น 4-2-3-1 เช่นเคย เริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูยังเป็นมือหนึ่งอย่างโรเบิร์ตซานเชส แผงแบ็กโฟยังคงเหมือนเดิมเช่นกันครับ เริ่มที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นลิสเจมส์สวมปลอกแขนกัปตันทีม ส่วนทางด้านแบ็กขวาครับเลือกใช้มาโรกัสโซ ด้านคู่เซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นการยืนคู่กันระหว่างรีวายโควิลจับคู่กับเวสลีย์โฟฟาน่าครับ ขยับกันมาที่ตำแหน่งกองกลางกันบ้างครับ ยังคงใช้ตัวเดิมครับ เป็นมอยเซสไกเซโดคุมเกมร่วมกับโรเมโอลาเวียครับที่ลงตัวสุดๆ 2 ตัวนี้ ด้าน 3 ผู้เล่นแดนบนครับ เริ่มที่ริมเส้นฝั่งซ้ายคงใช้งานโดเนโต ส่วนฝั่งขวาเป็นมาโดเอเก้เช่นเคย และตรงกลางเป็นโคพาเมอร์ครับที่น่าจะฟิตกลับมาประจำตำแหน่งได้ทันเวลา ส่วนกองหน้าตัวเป้านั้นยังคงเป็นนิโคลัสแจ็กสัน ฝั่งทางด้านทีมเยือนอาร์เซนอลครับลงเล่นมาแล้ว 10 นัดเช่นกันมี 18 คะแนนเท่ากับเชลซี แต่ลูกได้เสียเป็นรองครับเลยอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง เกมนี้มิเกล อาร์เตต้าจะกลับมาใช้แผน 4-4-2 ครับ คาดการ 11 ตัวจริงในเกมนี้ครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิดลายามือหนึ่งของทีม แผงหลังครับมาฟูลทีมครับ เริ่มที่ทางด้านแบ็กซ้ายคิดว่าจะส่งยูเรียนทิมเบอร์เป็นตัวจริง ทางด้านแบ็กขวาเป็นเบนไวท์กลับไปประจำตำแหน่ง คู่เซนเตอร์ฮาร์ฟครับเป็นทางด้านกาเบรียลมากาเยสครับยืนเล่นคู่กับคู่หูอย่างวิลเลียมซาริบา ด้าน 2 กองกลางครับเกมนี้จะได้กัปตันทีมอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดครับสลัดอาการบาดเจ็บลงมาคุมเกมตรงกลางร่วมกับโทมัสปาเต้ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับส่วนฝั่งขวาก็ยังเป็นคนเดิมครับบูกโยซาก้าและกองหน้าครับเป็นไคฮาเวตลงล่าตะข่ายร่วมกับเลโอนโดทอสซาครับ ต่อไปมาดูผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ เจ้าบ้านเชลซีทุกถ้วยทุกรายการครับชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 1 นัด เริ่มกันที่เกมยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับบุกไปถล่มพานาติไนกอสมา 4-1 กลับมาเล่นในลีกครับเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ 2-1 เจอนิวคาสเซิลอีกครั้งครับแต่เป็นเกมคาราบาวครับแพ้ไป 2-0 ตกรอบ กลับมาเล่นในลีกอีกครั้งครับบุกไปเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-1 และเกมล่าสุดศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเปิดบ้านถล่ม FC โนอาลไป8-0 ส่วนอาร์เซนอลทีมเยือนครับ5นัดหลังสุดชนะ2นัดเสมอ1นัดและแพ้2นัด เริ่มกันที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเปิดบ้านเอาชนะชัคตาโดเนตไป 1-0 กลับมาเล่นในลีกครับเปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูลไป2-2 แบ่งแต้มกันไป ในศึกคาราบาวครับบุกไปชนะเปสตันนอร์ทเอ็นมา 3-0 ครับ กลับมาเล่นในลีกอีกครั้งพลาดท่าบุกไปพ่ายนิวคาสเซิล1-0 และเกมล่าสุดแพ้อินเตอร์มิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก1-0 ครับ ด้านความพร้อมของทั้งสองทีมในตอนนี้เรื่องสภาพตัวผู้เล่นครับเจ้าบ้านต้องเช็คความพร้อมของโคพาลเมอร์ครับว่าจะเล่นได้มากน้อยแค่ไหนส่วนอาร์เซนอลจะได้ทางมาร์ตินโอเดการ์ดกลับมาลงสนามในเกมนี้แต่จะยังคงขาดดิแคนไลท์ครับที่มีอาการบาดเจ็บนิ้วเท้าไม่สามารถลงเล่นได้ เกมนี้สำคัญต่อทั้งสองทีมครับจะพลาดท่าเสีย3คะแนนไปอีกไม่ได้ครับจะทำให้การลุ้นแชมป์น้อยลงไปเรื่อยๆไม่เป็นผลดีแน่ๆครับแถมผลงานในลีกก็ไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่ครับเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ยากของทั้งสองทีมอย่างแน่นอนต้องมาลุ้นกันครับว่าทีมไหนจะเก็บ3แต้มไปได้หรือจะทำได้แค่เพียงแบ่งแต้มกันไปวันอาทิตย์นี้มีคำตอบครับ เทพไม้สายเต็งมองว่าช่วงหลังคู่นี้เจอกันทีไรอาร์เซนอลมักทำผลงานได้ดีกว่าเชลซีเทพไม้จึงขออยู่ฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลมีแต้มกลับบ้านครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการติดต่องานครับสามารถติดต่อได้ที่ LINE ID ด้านล่างได้เลยครับขอบคุณครับ